สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า ค่ะวันนี้เป็นวันหยุดของผักกาดหอมนะคะ มาอัปเดต växthus หรือว่าเรือนกระจกที่คุณแลมโบ้นำวัสดุ ที่เหลือใช้มาสร้างค่ะ ตอนนี้ก็ คิดว่าเสร็จก็เสร็จสำหรับผักกาดหอมนะคะ แต่คุณแลมโบ้เขาต้องมาเก็บงานอีกนิดนึง ในช่วง ในช่องว่างไม่ให้มันมีลมเข้านะคะ เพราะว่า จะได้เก็บความร้อนได้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนมาก ค่ะ ร้อนถึงยี่สิบกว่าองศาก็คือไม่ไม่ต้องรีบร้อนทำก็ได้ค่ะ ในส่วนของผักกาดหอมนะคะ ก็ จัดแล้วก็ตกแต่งค่ะ มีมุมนั่งจิบกาแฟ <laughs> หรือทานอาหารเช้าค่ะ ชมพืชผักของเรานะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมากค่ะ ก็พาเข้ามาชมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็คอยลุ้นว่าเรือนของเรือนกระจกของเราจะไปถึงไหนแล้วนะคะ ค่ะก็ผักกาดหอมจะมีวันหยุดหลายวันนะคะ น่าจะสิบกว่าวันค่ะ เพราะว่า รอสตรอเบอรี่สุก เดี๋ยว จะมีโมเมนต์ในช่วงเก็บสตรอเบอรี่มาฝากทุกท่านนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เอ่อเราก็เสร็จไปตามขั้นตอนเอ่อกำหนดไม่ได้นะคะ ถ้ามันเริ่มสุกเล็กเล็กน้อยๆพี่เขาก็จะลงมือเก็บแล้วก็ส่งลูกค้าประจำในละแวกนั้นก่อนค่ะ แต่ถ้าลงมือเก็บจริงๆก็ ใช้ คนงานประมาณสิบกว่าคนค่ะ ก็คงจะมีโอกาสได้เจอกับคนไทยอีกหลายๆคนนะคะ พอมีวันหยุดผักกาดหอมก็ลงมาตกแต่งในแว็กฮูดนะคะ เพื่อที่ <laughs> จะได้ดู ให้มันดีขึ้นค่ะ แล้วก็ มีมุมสบายๆค่ะ ได้นั่ง ชมผลงานค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณเลมโบ้นะคะ ที่เขาได้ สร้างฝันให้กับผักกาดหอมถึงขนาดนี้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนอื่นที่ไม่ได้ชอบวิถีชีวิตแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับผักกาดหอมแล้ว มันที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมนำวิถีชีวิตแบบพอเพียงมาใช้ค่ะ คือ เห็นสิ่งที่เล็กๆของคนอื่น แต่ก็ มองเป็นสิ่งสำคัญของตัวเองเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นผักกาดหอมก็ ขอ มอบงานฝีมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือของคุณลัมโบ้แล้วก็ลูกชายมาช่วยนะคะแล้วก็งานฝีมือที่ผักกาดหอมนำงาน modify มา ตกแต่งนะคะไม่ผักกาดหอมนำวิถีชีวิตแบบพอเพียงมาใช้จริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นวัสดุอะไรต่างๆนะคะเราไม่ได้ แทบจะไม่ได้เสียเงินเลยค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวพามาดู ว่ามีอะไรบ้างนะคะตอนนี้พริกของเราก็เม็ดโตแล้วค่ะนี่นะคะ เม็ดโตแล้วค่ะสตรอเบอรี่นี้ก็คือพี่เขา เออมันขึ้นอยู่ในร่องกลางค่ะ ขึ้นอยู่ในร่องกลางคือคนก็ต้องเหยียบเวลาเก็บอะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็บอกว่าให้เก็บออก เก็บออกมาปลูกได้ค่ะแล้วพริกนะคะอันนี้ก็คือพริกปอปริก้าอะไรนี่แหละก็ยังมีเก่าๆนี่แหละค่ะก็ส่องภาพให้ดูยังได้อยากพูดคุยกันค่ะนี่หางจระเข้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เออผักบ้านเขานี่แหละกลิ่นมันก็หอมหอมดีอันนี้ขิงนะคะคุณแลมโบ้ซื้อขิงมาให้แล้ว แล้วแกก็อยากให้ปลูกค่ะ เออผักกาดหอมบอกปลูกทำไมที่รักขิงมันอะไรเขาก็อยากเห็นนะก็เลยปลูกให้เขาขึ้นหน่อแล้วนะคะ นี่ พริกของเรานะคะปอปริก้าค่ะ ส่วนนี้ก็คือเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ลูกชายคุณเลมโบ้เอามาให้ด้วยค่ะเพราะว่า นางก็จะโละ จะปลูกผักอย่างอื่นค่ะแกบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลก็เห็นมันมีดอกขึ้นมาเขาก็เลยขุดมาให้ค่ะของลูกชายคุณเลมโบ้เอามาให้ด้วยนะคะแล้วก็พี่ในไร่เขาให้มาด้วยค่ะ เนี่ยพี่ก็สอนมาว่าอย่าไปถูกแดดอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลบตรงนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะใช้ผ้าขาวคุมมันไว้ค่ะ รักงานนี้มากคุณเลมโบ้หามาให้ <laughs> อุ้ยคือตึงแม่ฮ่องสอนบ้านเฮาเนาะเนี่ย แต่งานไม้งาน ถังอะไรอย่างเงี้ยชอบค่ะผักกาดหอมก็เลยนำมาตกแต่งเห็นไหมคะน้ำ <laughs> คือเติงหาบ้านเฮาแต้ๆนะ ในมุมนี้นะคะเดี๋ยวผักกาดหอมจะให้ดูขันนะคะขันน้ำนี้ถ้าเป็น น้องๆที่ติดตามผักกาดหอมใน Facebook จะรู้เลยว่าผักกาดหอมได้มาที่ไหน เธอบอกว่าขันเนี่ยคุ้นๆ <laughs> เป ได้มาจากงานสอยดาวงานฝังลูกนิมิตค่ะ ที่ บ้านแม่นะคะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็น้องๆที่ไปงานในวันนั้นบอกว่าขันเนี่ยคุ้นๆใช่ค่ะไปสอยดาวแล้วก็ได้มาได้เยอะด้วยค่ะได้หวดได้ ขันน้ำได้ ได้ยาได้ยาสีฟันได้หม้อนึ่งข้าวอะไรเอามาหมดเลยค่ะ ขันเนี่ยใช้แล้วอยู่เย็นเป็นสุขเรื่องจริงค่ะแล้วก็น้ำเหมือนกันค่ะผักกาดหอมจะต้องให้น้ำเต็มเปี่ยมเราไม่มีโอ่งมังกรเราก็ใช้ถังเนี่ยค่ะเนี่ยวันนี้เพิ่งได้จัดค่ะเหนื่อยมากเหนื่อยค่ะแต่มีความสุขค่ะมีความสุข มีมีความสุขจริงๆค่ะมันบอกไม่ถูกว่าเออเราทำไมเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ ก็ยินดีได้แบ่งปันให้กับคนที่ชอบนะคะใครไม่ชอบก็กดผ่านไปค่ะนี่คือวิถีชีวิตของเราเราจัดแบบไหน เราตามใจ ในความฝันของเราค่ะถ้าคนเราชอบเหมือนกัน ทุกคนก็ คงมีแฟนคนเดียวกันทั้งโลกอะค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะเราชอบแบบนี้แล้วก็อยากจะ แบ่งปันวิถีชีวิตให้กับคนที่ชอบเหมือนกัน มากกว่าค่ะ ถ้าไม่ชอบไม่รักก็กดผ่านไปเท่านั้นพอค่ะเดี๋ยวมาดูแตงกวานะคะ แตงกวานี่เริ่มออกดอกแล้วนะคะ รุ่นแรกคือร่วงหมดเลยค่ะเพราะว่าอากาศเขาไม่ได้นะคะพอลูกมันโตมันก็เหี่ยวเนี่ยตอนนี้ฟื้นแล้วค่ะฟื้นตัวแล้วนี่อันนี้เขามาใหม่นะคะนี่หลายลูกเลยนี่ด้วยค่ะ คุณแลมโบ้ซื้อเชอร์รี่มาให้ค่ะเพราะว่าผักกาดหอมถามว่าในต้นเชอร์รี่แกชี้ให้ดูต้นสูงมากค่ะเป็นเชอร์รี่ ขี้นกอะค่ะเพราะว่า คนขึ้นไม่ได้หรอกค่ะต้นสูงมากแล้วก็ไม่ติดดอกนะคะปีนี้ก็เลยไม่มีรีวิวเชอร์รี่ให้ดูเลยแกบอกมีสามต้นอาจจะเพื่อนเพื่อนข้างบ้านก็ตัดไปต้นหนึ่งค่ะเหลือสองต้นต้นสูงอย่างกับต้นยางเลยค่ะอันนี้เป็นเชอร์รี่ แกบอกว่าพันธุ์อร่อยนะจะให้ผักกาดหอมปลูกค่ะซื้อมาให้แล้วค่ะ เนี่ยเอ่อ มะเขือเทศก็ฟื้นแล้วค่ะฟื้นตัวแล้วค่ะเห็นไหมคะแตกแขนงแล้วค่ะเพราะว่าผักกาดหอมเด็ดยอดเขานะคะ เนี่ยแตกแขนงแล้วก็มีใบขึ้นมาเยอะค่ะในวันแรก ใบกร่อนเลยแบบเสียใจมากคุณแลมโบ้บอกสงสารคุณมากเพราะว่าทำแว็กฮูดไม่ทันค่ะผักอยู่ในบ้าน ผักมันอยู่นานไม่ได้เห็นไหมคะนี่ แตกแขนงมาค่ะเดี๋ยวมีรีวิวได้เก็บมะเขือเทศเป็นพวงๆกันแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ จัดดอก ฤาษีผสมของคุณย่าให้มานะคะแล้วก็ผ้าของคุณย่าให้มาเหมือนกันค่ะ ผักกาดหอมก็นำมาจัดคือผักกาดหอมจะชอบผ้าสไตล์แบบไทยๆแบบนี้ค่ะ ท่านคงดีใจค่ะอ่ามามาอ่าคุณย่าดู เฟซบุ๊ก อยู่ค่ะ ชอบค่ะน้ำล้นเปี่ยมเห็นไหมคะ นี่ทิศทางลม วันนี้ก็พอสะอาดสะอ้านขึ้นมาบ้างนะคะเพราะว่าผักกาดหอม เอ่อได้เช็ดถูกระจุงกระจก ค่ะคุณแลมโบ้ไม่รู้นะคะ แกบอกว่าให้พักผ่อนบ้างนะที่รัก <laughs> เหนื่อย เหนื่อยแต่มีความสุขนะคะได้ทำ หน้าที่ค่ะเพราะหน้าที่ไม่ใช่ภาระอย่างที่บอกทุกท่านไปนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้ส่งตังค์ให้แม่แล้วค่ะมาส่งมาเดือนละหมื่นละหมื่นค่ะพอมาเดือนที่แล้วรู้สึกว่า ให้แม่น้อยค่ะเพราะว่ามัน เอ่อผักกาดหอมส่งไปเยอะไงคะมันก็อุบิเหตุนิดนึงส่งไปเยอะในการที่ทำห้องทำบ้านให้แม่ค่ะ ก็เลยบอกว่าเออแม่ขอขอเดือนนี้ลูกให้ห้าพันนะแม่บอกว่าก็โอเคไม่เป็นไร ก็หมาแมว <laughs> ด้วยค่ะแม่ก็บอกจะประหยัดใช้ค่ะเดือนนี้ ค่ะก็ได้แปดพันค่ะให้แม่ส่งไปเมื่อวานนี้ก็คงจะถึงพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาออกไป ในสวนค่ะ ออกนอกสวนนะคะมาชมผักในแปลงค่ะตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ ผักกาดหอมหอมสวีเดนจ้า <laughs> เขียวขจีเลยค่ะผักกาดหอมนะคะ อันนี้คือเรดิสรุ่นที่สองนะคะที่ผักกาดหอม ปลูกในคลิป เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ที่มันเป็นที่ว่างอยู่จริงแล้วผักกาดหอมจะแบ่งแยกออกผักกาดหอมมาใส่นะคะ แต่ว่าเรดิสมัน <laughs> กินอร่อยค่ะแล้วก็เก็บแล้วเพลินดีเพราะว่าผักเราก็มีเยอะแล้วค่ะคุณแลมโบ้เก็บไปทานทุกวันเลยค่ะ มังงนเริด มังงนชอบมากค่ะผักต้นแดงๆเนี่ยกรอบอร่อยสตรอเบอรี่ค่ะติดลูกแล้วนะคะ ผักชีลาวจ้า ก็อัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ติดตามนะคะที่บอกมาว่า อัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเอ๊ะทำไมส่งเก็บแต่ภาพเดิมๆค่ะเพราะว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ถอนเรดิสให้ลูกชายแล้วก็ให้คุณย่าไปนะคะพอเป็นที่ว่างผักกาดหอมก็เลยนี่คือปลูกรุ่นสามนะคะเรดิส เรดิสโซรุ่นสามค่ะอันนี้เป็นรุ่นสองเหมือนกันค่ะ สรุปแล้วเรามีเรดิสมากเยอะมากอันนี้ก็คือ รุ่นแรก สวยงามมากค่ะเดี๋ยวผักกาดหอมจะดึงให้ดูนะ ใหญ่ ป๊าด นี่ค่ะ ใหญ่มากนู่นนู่นค่ะดู ดูโผล่ดินออกมานี่ ขนาดว่าปลูกถี่ๆเด้อนี่ เดี๋ยวจะมีรีวิวเก็บให้ดูนะคะแต่ว่ายังไม่ได้กินนะคะ ผักกาดหอมยังเดี๋ยวจะ จัดเมนู เก็บเรดิสแล้วก็เก็บผักกาดหอมนะคะผักชุงผักชีต้นหอม เก็บแล้วเดี๋ยวจะมีรีวิว กินสวบๆให้เบิ่งเด้อ <laughs> ตอนนี้ผักกาดหอมยังเหนื่อยอยู่ค่ะเอ้ยเดี๋ยวต้องจัดเก็บกวาดบ้านอะไรอีกเยอะค่ะดูค่ะเรดิสของข้าพเจ้า ลมแรงมากนะคะลมแรงมากเลย อุ้ยสตรอเบอรี่ค่ะ ตายจะโต เท่าในสวนพี่เขาเลยนะนี่ ป๊าดอ่อนซ่อนคักแม่ตู้ แม่ครูจ้า <laughs> เอาบักละเดบักเลดิสบ่จ้า แบ่งปันให้ทุกท่านเลยนี่ถ้าได้นะส่งนอกจอไปเลยนี่นะ <laughs> สมปากใส่จวบจวบทั้งหวานทั้งกรอบเด้อจากคุณแม่พี่น้องจ๋า มันใหญ่อ่ะ <laughs> มันใหญ่มากอ่ะคุณแลมโบ้ตกใจค่ะว่าเรดิสทำไมมันใหญ่จัง เนี่ย โอ้โห ป๊าด โอ้ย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  เฮ้ยมีพันอะไรอ่ะเอาเอาตรงนี้หน่อยนะ นี่ หัวกับบลื่นกันเด้อนี่ <laughs> ป๊าด หัวใหญ่โพดโพบักมู่บักแตง ถั่วลันเตาค่ะงามมากแล้วเด้อ มีดอกแล้วเห็นไหมคะนี่ ใบงามด้วยค่ะเดี๋ยวไปดูต้นนั้นงามละออ ค่ะถั่วลันเตาค่ะนี่ใบอย่างกับฟักทองเลยค่ะงามหลายเพราะว่าอากาศมันได้นะคะเฮ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าไปอยู่ในนั้นเข้าไปอยู่ในนั้นจะออกมาลมมันแรง มันฝรั่งค่ะมันฝรั่งที่มันรอดตายจากหิมะนะคะ ขึ้นมาชุดแรก ตายกรอบหมดเลยค่ะเพราะว่าโดนหิมะนะคะทีนี้มันก็มีหลายตานะฝรั่งค่ะ มันฝรั่งค่ะต้นหนึ่งตายมันก็ขึ้นมาอีก โชคดีเลยค่ะเดี๋ยวจะมีโมเมนต์ได้เก็บมันฝรั่งให้ดูนะคะ แครอทค่ะแครอทค่ะมูโรสเตอร์นะคะงามแท้ ต้นหอมจ้า ตอนนี้อุปลาบ้าง กินกับขนมจีนบ้างโอ้ย ต้มจืดให้คุณแลมโบ้ คุณแลมโบ้เก็บสดๆ เอาไปแบ่งเพื่อนมั่งค่ะ ได้กินและแบ่งปันมีความสุขค่ะ นี่ผักค่ะ ต้นโย้เลยค่ะ เพราะว่ามันงามมากนะคะ งามมากแล้วก็มีลมมา ดอกหอมของเราค่ะ ดอกหอมของเรา ขอตับหน่อย <laughs> โอ้ยผัดตับ นี่ อันนี้คุณย่าให้มานะ เป็นพวกพวกสะระแหน่เหมือนกันค่ะ นี่ก็ของคุณเลมโบ้ซื้อให้สองต้นเนี่ยค่ะ มันไม่ตายนะ อันเนี้ย ฤดูหนาวมันก็ รากมันไม่ตายค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ก็เลยต้องให้เป็นที่ของแปลงสะระแหน่ค่ะ ไอ้ลังสีฟ้านะ ตอนที่ผักกาดหอมขุด ก้อนหินขุดทรายด้วยพลั่วจนกลายมาได้จอบนะคะ ค่ะ ทุกท่านก็คงจะจำได้นะคะ ที่ผักกาดหอมเอา ชั้นเก่าๆที่คุณแลมโบ้ทิ้งๆไว้ในโรงเก็บ ไม้ของแกค่ะ มาเป็นคอกๆ ใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกลงไปค่ะ ก็ได้พืชผักอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ตามความฝัน ค่ะชมผักแล้ว ไปชมอะไรกันดี ไปชมผลไม้ไหมคะ พวกเบอร์รี่ค่ะ อืม ขนาดทำทางเดินยังทำแบบศิลปะเลยเด้ <laughs> โอ้ย หัวมันใหญ่อะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือวินแบร์นะคะ วินแบร์หรือพวกเบอร์รี่อะค่ะ ดูว่ามันดกขนาดเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้มันยังเขียวอยู่นะคะ ถ้ามันแดงนะพี่น้องจ๋า โอ้ย มันเป็นพวงค่ะ สิกินอ่างข้นกะ อันนี้ละเด้อ สมปากน้ำจวบจวบปุละ <laughs> มันมีซาบเยอะค่ะ อุ้ย เปรี้ยวอ่ะ เอ่อ มัน มัน เปรี้ยวปากค่ะ มันจะเป็นรสหวานอมเปรี้ยวนะคะ อ่า วินแบร์ภาษาสวีเดนค่ะ แต่เป็นพวกแบร์ เป็นพวกเบอร์รี่ค่ะ ระบาเบอร์ค่ะ บอนเปรี้ยวของเราก็โอ้ย กอใหญ่หลาย เป็นที่น่าภูมิใจว่าหมอนเบอร์รี่ที่คุณเลมโบ้เอามาปลูกเมื่อปีสองปีที่แล้ว แล้วมันก็ต้นแห้งๆอยู่ใช่ไหม ค่ะ ทุกท่านจำได้ไหม ผักกาดหอมคิดว่ามันตายแล้วล่ะ ค่ะ ก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย หมักปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ดูแลมันทุกวันมันแตกยอดค่ะ ดีใจมากคุณเลมโบ้บอกมหัศจรรย์มากเลยของลูกชายเขาซื้อมาพร้อมกันบอกโตสูงถึงอกแล้วอ่ะของเขาตายอ่ะแต่ตอนนี้มันฟื้นแล้วค่ะ ค่ะ ในมุมนี้ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ผุดขึ้นมาได้ยังไง <laughs> พวกนี้ผักกาดหอมไม่ได้ปลูกเลยนะคะ ในช่วงฤดูหิมะตกเห็นไหมคะ ทุกท่านเห็นแล้วเนาะ มันไม่มีอะไรเลยค่ะ ตอนนี้มันขึ้นมาพรึบเลยค่ะ มีดอกสีม่วง เหมือนคุณย่า ให้ดูวันนั้นนะ บ้านคุณย่าก็มีค่ะ คิดว่าหญ้าที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะคุณย่าบอกว่าดอกไม้ค่ะ บอกเออเห็นบ้านคุณแลมโบ้ดีนะผักกาดหอมไม่ถอนทิ้ง คิดว่าเป็นพวกหญ้าพวกผักขมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิ และแล้วมันก็ขึ้นมาอย่างงดงามค่ะ เนี่ย ในแปลงมุมเนี้ย ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเห็นก้อนหินกับไอ้ต้นไม้ล้างๆอยู่อะ แปลกเนาะ <laughs> ตอนหิมะตกอากาศหนาวมันมันหลบ ไปอยู่ตรงไหน ฟื้นขึ้นมา ในมุมริมสระปลานะคะ ริมบ่อปลาเล็กๆของเรานะคะ ที่หลายๆท่านบอกว่าให้เอาดอกมงดอกไม้มาปลูกในช่วงที่หนาวๆช่วงหิมะตก แล้วก็ พอพ้นหิมะไปผักกาดหอมก็บอกว่ามีสระปลา คุณแลมโบ้ผักกาดหอมก็บอกคุณแลมโบ้ว่าจะปลูกดอกมงดอกไม้อะไรรอบสระได้ไหม เขาบอกว่าไม่ต้องปลูกเลยที่รัก แทบจะถอนออก ผักกาดหอมก็งงๆเนาะ มันก็ไม่มีอะไรมีแต่หินค่ะ ตอนนี้ พี่ๆก็ดูนะคะ ว่ามันเต็มไปหมดเลยค่ะ แม้กระทั่ง บัวนะคะ มันอยู่ มันอยู่ตรงไหนตอนที่ไอหิมะลงน่ะ มันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มันก็ผุดขึ้นมา <laughs> แบบนี้ค่ะ กอเดียวเต็มบ่อ เจ้าสกูตเตอร์ หลบมุมอยู่ตรงนี้ หิวไหมลูก เขาได้กินแล้วล่ะ นี่ซุ้มผักกาดหอมนะคะ ซุ้ม ตอนนี้ เป็นที่พัก นอนได้เลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในค่ะ อันนี้ก็วางตะกุงตะกร้าผักนะคะ วางกล้องโทรศัพท์และศัพท์ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ นี่ คุณเลมโบเอาเก้าอี้น้อยมาให้ค่ะ หลบนอนได้สบายเลยค่ะ ผักกาดหอมแหวกเอ่อผมผมเขาออกเป็นทรงหน้าม้านะคะ ใช้ใช้เชือกผูกไว้ค่ะเนี่ยค่ะใช้เชือกผูกไว้ เราจะได้ เข้าไป พักได้ <laughs> เนี่ยค่ะเป็นทรงแหวกแหวกออกเป็นให้มันว่างแบบนี้ค่ะ แต่งมันค่ะ ตอนแรกก็เป็นกิ่งแก้ก้านแห้งค่ะ ตัดตกแต่งกิ่งแล้วมันก็สวยงามขึ้นค่ะเพราะว่ามันไม่ต้องแย่งน้ำกัน โรสเดเดรอนมินิค่ะกุหลาบพันปีสีแดงมาแล้วนะคะ แต่เป็นดอกเล็กๆค่ะผักกาดหอมไม่เคยเห็นดอกเล็กขนาดนี้มาก่อนเป็นพันธุ์ของเขาหรือว่ามันไม่สมบูรณ์ก็ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ ที่มันไม่ถูกแดดนะคะมันอยู่ด้านในนี่ค่ะไอชมพูนะคะชมพูเล็กๆเนี่ยมีชมพูสรุปแล้วคุณลัมโบบอกถูกค่ะมีสามสี ค่ะและนี่ก็คือดอกลูพินที่มีอยู่ในสวนของเรานะคะ บางคนบอกว่าให้เอามาปลูกค่ะก็มันมีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องปลูกเพราะว่ามันเป็นดอกไม้ป่านะคะมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ ของมันอยู่แล้วค่ะแต่ในบ้านของเรามีค่ะ สีชมพูด้วยนะคะเห็นไหมคะ นี่สีชมพู เห็นไหมคะมันอยู่ในตรงข้ามบ้านของเราอ้าวมาแล้วเหรอลูกใช่อ่ะเข้ามาแม่ของทาซานนะคะ ใช่อ่ะเข้ามา มาแล้วมาแล้ว โอ้หิวเหรอลูกเข้าเข้าเข้าแม่เข้าแม่เข้าแม่ โอ้หิวหิวหิว หิวค่ะให้ให้เข้าบ้านเดี๋ยวผักกาดหอมขอตัวก่อนนะคะ เฮ้ยใช่อ่ะแอดหุ่งลีกหุ่งลีก come come แม่ come แม่ come แม่ baby สกูตเตอร์อยู่ตรงนู้นโอ้ อืมโอ้ โอเคค่ะเดี๋ยวผักกาดหอมขอเข้าบ้านก่อนนะคะ เอ้ย แม่ของทาซาน <laughs> แต่มีของไอ้น้าน้าของทาซานขี้อ้อนมากค่ะมัน มันชื่อไอ้เจ้าคิดแหละ เดี๋ยวลูก อ่ะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนอู้ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะเพราะว่าผักกาดหอมไม่ค่อยมีเวลาค่ะจากนี้ก็คงจะได้ ตอบกลับแล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ เจ้าค่ะเจ้าชัยมาแล้วนี่เจ้าชัยอ่ะโอ้อะวนเวียนอยู่ที่ขานี่แหละอะอะ อะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหิวเหรอลูกหิวหิวเขาจะนวลเนียอยู่เนี่ยเนี่ยวนวนวนไปวนมา มาทานข้าวกันค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ผักกาดหอมก็ได้ใบหอมมาค่ะ เรดิชก็นี่ โอ้โห หัวงามเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ ชอบ แล้วก็ผักกาดหอมจ้า สะระแหน่ก็เด็ดยอดหน่อยนะคะ เขาจะได้แตกนะคะ ส่วนไอใบเรดิชนี่ผักกาดหอมจะลวกจิ้มแจ่วค่ะ <laughs> วันนี้มีเอ่อแกงไก่แกงแดงนะคะ ตอนแรกว่าจะแกงเขียวหวาน แต่ไม่มีพริกแกงค่ะ ผักกาดหอมก็ใช้พริกแกงแดงเลยค่ะ เพราะว่าแปรรูปมะเขือนะคะ คุณแลมโบ้ซื้อมะเขือมาให้แล้วมันจะเสียซะก่อนค่ะ ก็เลยเอามาแกงไว้ มีข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ารักวิถีชีวิตแบบพอเพียง อย่างที่ผักกาดหอมเป็นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผักกาดหอมด้วยนะคะ ค่ะ เราจะได้มีกำลังใจเก็บคลิป มาฝากกันบ่อยๆค่ะ ขอทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะทานเผื่อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ